สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วจ้ากับยูซี่ท้าแหลกจ้าพี่ๆนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม เก้า เกนะคะค่าย MTpoker จ้าพี่ๆนะคะวันนี้ก็พกทุนมา เก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ทุกคนนะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะตาแรกก็เล่นเลยนะคะทุกคนค่ะเกมนี้ก็จะไวนิดนึงนะคะเป็นเกม เก้า เกสองใบนะคะสามใบเกนะพี่ๆนะคะสามารถเกทับได้เรื่อยๆเลยนะคะเกมนี้อ่าเก้าแต้มทุกคน วันนี้เข้ามาที่ห้องขั้นต่ำห้าสิบนะคะก็อ่า เกมนี้นะคะแต่ละห้องเนี่ยเขามีการเข้าถึงนะคะในการเข้าเล่นอุ้ยทุกคนตาแรกบวกมาพันสามพันสามยัดแค่สวยจึงสำหรับพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก้าเกไว้ให้ด้วยนะคะเกมนี้เป็นเกมที่เก้าเกไทยนะคะเล่นง่ายค่าย MTpoker นะคะบอกเลยว่ามีทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งบาทเท่านั้นทุกคนนะคะแต่ว่าเขาจะจำกัดในการเข้าถึงก็คือแต่ละห้องเนี่ยสูงสุดเรามีทุนเท่าไหร่เราจะสามารถเข้าห้องนั้นได้นะทุกคนค่ะอ่ะมารอบนี้สวยเลยนะทุกคนเราไปตามเลยแล้วกันนะสู้ตามไปเลย ใครเกทับก็จะได้เป็นคนจั่วคนแรกนะทุกคนก็เหมือนเกไพ่ใบที่สามนะคะ เกมนี้ เกตามไปเลยจ้าพี่พี่โอ้ยเจ็ดแต้ม ข้ามไปเลย เออสวยเลิศบวกมาเป็นห้า โอ้ my god ทุกคนบวกบวกเลยวันนี้ ทุนไม่เยอะนะคะทุกคนวันนี้ทุนมาหนึ่งพันนะคะกำไรแบบงามๆเลยวันนี้อ่ะไปกันต่อเลยนะพี่ๆหน้าสวยอีกแล้วนะคะเราต้องสู้จ้ะพี่ๆจ๋า กดข้ามไปก่อนอุ๊ยห้าแต้ม ห้าแต้มน่าจะสู้ไม่ไหวนะทุกคน ยังไงทีนี้ ถ้ามีคนเกเราหมอบเลยนะทุกคน อ่ะข้ามเราข้ามตามไปเลยแล้วกัน อุ๊ยมีคนเก้าแต้มเนี่ยกินไปไม่มีคนเกทับเลยนะคะรอบนี้ยิ่งเกทับยิ่งได้เยอะนะคะกองกลางนะทุกคนเพราะว่ารางวัลมันจะเยอะไงทุกคนนะคะก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะยิ่งคนเกทับอ่ะ อ่ะเราขอหมอบไพ่เนี่ยรอบนี้ อุ๊ยแปดแต้มแปดแต้มแปดแต้ม ยังไง แปดแต้มทุกคน อ่ะกดข้ามหมดเลยเนี่ย พี่ๆท่านไหนอยากลองเล่นเล่นได้เลยนะพี่ๆนะคะขั้นต่ำแค่หนึ่งอ่าหนึ่งบาทนะทุกคนค่ะนะคะก็เล่นเพลินๆไปได้นะคะสามารถเล่นบนโทรศัพท์ได้นะคะเล่นกับคนจริงบนออนไลน์นะคะเกมนี้เป็นเกมเก้าเกไทยนะคะเล่นง่ายสองใบนะคะเปิดไพ่อ่าสองใบนะคะสามใบที่สามเนี่ยคือเกนะคะเกทับ อุ้ยแปดแต้มรอบนี้
เดิมพันเพิ่ม
สู้ไหมเอ่ยสู้ไปเลยอะ
เกตาม
ถ้าไม่ได้ก็เท่านั้นนะทุกคน
หมอบไพ่แปดแต้ม
อุ้ยมีคนเก้าแต้มโดนกินไปเลยจ้ะพี่อ่ะไม่เป็นไรสำหรับพี่ท่านไหนนะที่สนใจอยากลองเล่นนะคะไปตามกันต่อได้นะที่ช่องทางใต้คอมเมนต์นะจ๊ะหรือจะทักไปที่ แอท วาย ยู ไอ แปดแปด ได้เลยนะพี่จ๋านะคะอยากเล่นเกมนี้สอบถามได้เลยอ่ะมาทุกคนกดข้ามไปก่อนนะคะ ไพ่หน้าสวยนะคะอ่าลุ้น straight ได้นะคะไพ่เรียงก็ได้นะห้าหกเจ็ดก็ได้ทุกคน ยังไง มาลุ้นกัน อ่ะข้ามหมดเลยไว้หนึ่งแต้มหมอบไปเลยแล้วกันทุกคนหนึ่งแต้มสู้ไม่ไหวแน่นอนอ่ะนะคะไปกันต่อ อุ๊ยหน้าแปดหน้าแปดถือว่าสวยหน้าแปดได้อยู่ได้อยู่ทุกคน
เกตาม หมอบไพ่เกตาม
เกตามไปเลยทุกคนรอบนี้ อุ๊ย โอ้โห ทุกคนเรียกมาคือหนึ่งแต้มอะไพ่ไม่เข้า ถ้าเข้าคือสวยนะทุกคน แต่ว่าไม่เข้านะจ๊ะพี่ๆอ่ะ ไม่เป็นไร
หมอบไพ่หมอบไพ่
ไปกันต่อรอบต่อไปแล้วกัน อุ๊ย หน้านี้สวยเลย น่าลุ้นมากทุกคน อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะสู้กันไปเลยนะคะ กดข้ามไปเลย เอ้า เก้าแต้มมาจ้ะ ถือว่าโอเค ยังมีแต้มอยู่
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
ยังมีแต้มอยู่นะทุกคน สามารถเล่นได้นะคะ ก็รอ อ่ะ มีคนเกเพิ่มนะคะ สองร้อยกว่าเลย
หมอบไพ่
เราตามไปเลยนะคะ ตอนนี้
หมอบไพ่
เออเลิศบอกไปสี่ร้อยสามสิบ เออ ทุกคนเลิศมาก เลิศมาก ไปกันต่อเลยละกันรอบนี้ อุ้ย ห้า หก ลุ้น straight อีกแล้ว ต้องมาลุ้นกันแล้วทุกคนว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า
เกตาม
อุ้ย มีคนสู้เยอะเลย มีคนเกทับเยอะเลยนะคะ สองร้อยสามสิบ เลยนะคะ รอบนี้
เกตาม
ยังไงอะ ไปตามแล้วกัน อุ้ย หนึ่งแต้ม อ่ะ ทุกคนพอดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเสียคืนหมดนะคะ ก็เอากำไรเท่านี้แหละพอพันเก้านะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ ตามต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อน bye bye จ้า